ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phukhao Channel นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับภูเขาจะ <laughs> เป็นอะไร
เอาเหรอ
ทุกคน อี พี นี้ก็คือออกมากินข้าวด้านนอกกันบ้าง หรือว่าออกมาช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆเหงาๆแก้เหงาเนาะ
ใช่ ที่ห้างอันดับหนึ่ง
อ่ะที่ไหน
เกตเวย์บางซื่อ
อันนี้คืออันดับหนึ่งแล้วใช่ไหมเพราะว่าไงเพราะมาอยู่ที่เดียวเพราะใกล้สุด
อันดับหนึ่ง ใกล้สุดแต่ว่ามันเป็นแบบ
อ่ะ
มันก็ดีอ่ะ ไม่ค่อยมีคนด้วยแหละ
เออ แต่ว่าเรื่องโควิดอย่างนี้คือเราก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน แล้วก็รอดูว่าเราจะไปกินอะไรกันเนอะแล้วก็ไปช้อปปิ้งอะไรนิดๆหน่อยๆก็กดติดตาม
ใช่
ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะตามไปดูกันเลย
อันนี้เดี๋ยวแบบไม่หร้อน เออ เออ ไม่สวยไม่มีผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิง สวยนะน่ารัก ไหนดาวิดาวิแล้วหนึ่งพอได้อยู่นะสวยอ่ะสวยนะเจ็ดร้อยห้าสิบ เออเสือลากได้ เออคือจะเป็นผู้หญิงแล้วก็โซนเหลือง จับต้องอะไร ไม่อะไรก็ใส่ตลอดเวลา สวยก็คือมันเป็นบอกใครหนูบอกใคร อันนี้เราเปลี่ยนชื่อว่าใหม่ละตอนนี้ว่าอุ้ยข้างหลังไม่ได้
วันนี้เราพาน้องบอลมาซื้อเสื้อผ้าแหละ วันนี้เนี่ยคือน้องบอลตั้งงบไปที่ สองพัน บาทนะทุกคน ห้าร้อย กลับไหมกลับหรอเออ
อะไรเด็กไม่ก็เด็กเกาหลีป่ะ เออน่าจะเป็นคนผู้ชายเยอะ เออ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 เลือกไปเลือกไปเออเออหมุนเฮ้ยสวยนะ เท่าไหร่ดูสี กล้ามเลย กล้ามเลยย้อยเลยนะ เดี๋ยวเราย้อยเลยนะเฮ้ยไปได้อยู่นะบ้าง สีสวย สีแบบอันนี้ก็แบบมันดีแล้วแต่สีสวยใช่ดูดีอันนี้ดี แต่ว่า ผมสามารถจะใช้ให้เราหรออุ้ยนั่นแหละ
ยังไงเย็นนี้
กินเกลือ
กินเกลือเลยเหรอ เหนื่อยเนาะ ใครพา เออมองไม่เห็นเลยม้วนซะ กลับกันเถอะ
ดูสิ เหนื่อยเลย
<laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากการช้อปปิ้งแล้
กลับเถอะ
วกลับเลยเหรอ
ครับ
แรงนะอีนี่แดกอะไรอ่ะ
เหนื่อยเลยอ่ะ เหนื่อยเลยอ่ะ
<laughs> ไหน
เออ
กินเกลือเลยเย็นนี้ เศร้าอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะตรงเนี้ย ดูดีอ่ะ กล้องไหนอ่ะ มาแล้วจ้า ดูหน้า
เหนื่อย
ดูหน้าของคนเสียตังค์ค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวนี้เราจะ ชวนกินเอ่อไข่หวานบ้านซูชิทุกคนน่ากินมากเดี๋ยวไปดูกัน
ที่เด็ด
คือ
น้ำเปล่า
เซเว่นไหม
ไม่น้ำ มาเป็นน้ำเปล่าบ้านไข่หวานบ้านซูชิไง
จริงเหรอ
ลองชิม
อ่า ความต่างเล่า อะไรคุณพูดสิ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็น้ำน้ำเปล่าเฟล่า
นี่นี่นี่มันกินอันนี้นี่ เป็นเรียกว่าอะไรนะ แบบซีฟู้ดแซลมอนจุก
โอ้ยอันนี้คำในในอยู่ในคำราคาที่
ๆยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท คือร้านเขาจะมีคำที่สิบบาท
สิบบาทสิบห้าแล้วก็ยี่สิบ
แล้วก็ยี่สิบบาท
ก็คือเข้าถึงอ่ะ
อืม โอเคเลยนะ
ทั้ง ของพี่เท่าไหร่
อันนี้ของพี่ก็ ห้าบาทสิบเอ้ย
ไม่รวมทั้งหมดสิ
<laughs> ของรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ของบอลก็ร้อยหกสิบเพราะว่ามีชิ้นใหญ่ยี่สิบด้วย
เออ อืม มีมีชิ้นใหญ่ยี่สิบของเราก็มีชิ้นใหญ่หนึ่งยี่สิบ
แล้วขอว่าก็สิบฟรีหนึ่ง
อืม
ใช่
เก๋อยู่นะ อ่ะ
อ่าซีฟู้ดนะ
นี่โชว์ โอ้โห
อืม
อืม แซลมอน สดไหม
อืม
นะ
สด
แรงนะอีนี่บูลลี่เหรอ
<laughs>
ดีเนาะ
อืม นี่เลยยังไงกินบ้าง
เนาะ ทำไหม อันนี้อ่าเดี๋ยวพี่กินโชว์บ้าง จิ้มมานะทุกคนว้าวอันนี้คือจิ้มนานแล้วแต่ไม่ได้กิน
เอ๊
อืม
เลิศ
ดี อืม อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
น่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่าง
อ่าเนื้อคำอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาท
ไหนดู ขาวมาก
หอมมากอ่าจิ้มซอสอีกนิดนึง
นี่
อือหือ
เป็นไง เวอร์ไปก่อน
อืม จริงมือแบบมันลื่นมาก
มันเป็นปลาอะไรอ่ะข้าวไหม
ไม่คาวปลาหมึกปะ
น่าจะปลาหมึกนะน่าจะเป็นปลาเนื้อขาวด้วย
เหรอ ดีมาก โอเคมากหอมมาก
เออ
เออ อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดีกว่า
ก็คือตัดหมดเลย
เอาเลยเหรอ
ตัดเลย
ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
งั้นเราไปกินกันก่อนนะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเขาไม่จบกันเนาะ
ครับทุกคนตอนนี้เราสองคนก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าวันนี้ก็คือ
อร่อยมาก
โอเคนะอร่อยอยู่นะซูชิไข่หวานว่าซูชิเดี๋ยวหาแสงก่อน
ใช่ ถูก
นี่ได้ป่ะ ยังไง อ่าได้ก็จะบอกว่ากินเสร็จแล้วจนมืดมืดแล้วทุกคน ก็คือคะแนนเต็มสิบก็คือให้สิบคะแนนเต็ม
เพราะว่าถูก
ถูกราคาดีอร่อย
แล้วก็อร่อย แซลมอนเป็นแซลมอน
ใช่แล้วก็กระเทยรีบวันนี้ต้องไปดูนางงาม
กระเทยเขาเรียกกระเทย
เออ ใครเป็นกระเมื่อกระติกกระเทยเอาไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอเคทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม อี พี สุดท้ายนะ อี พี หน้าว่าเราจะทำอะไรเออก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด
ใช่
subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย